ตอนนี้พี่แท่งมีเงินอยู่แล้ว 24,000 พี่นุ้ยก็ 24,000 ผมให้วันละพันที่มากับผมเนี่ย เงินหน่อยผมให้ครับ เดี๋ยวมึงเอามาจากไหนมึงไม่ได้ทำงานแต่พี่แท่งรู้ได้ยังว่าผมเป็นใคร ในเงินไหนหน่อยมันว่ามันได้เรา 24,000 มันบานี่ มาขอบแดกกาดุนก็พอดี เอ้เต็งแต่วันนั้นประวิตรบ่อปลากูว่าเดี๋ยวว่าใช่ มึงเป็นหนี้จำสิปลาลุด บ่อปลานี่ มึงเลี้ยงปลาไรยังตุกปลาปลาล่ามยังปลาตู้ยังปลาบอกยัง หน่อยเล่นู่นเลย ไม่วิดจำได้วิดเลยปองขึ้นญี่ปุ่นก็ได้ ที่ปองขึ้นเกาหลีก็ได้แต่ใหญ่น้ำท่วมมาเล่วิดแล้วอ่ะแหม ปูดนี่จึงเป็นไปได้แล้วนั้นนะเจ๊งมันได้เราวันละพันละพันลงอาบน้ำหน่อยเว้ยกูลวงในตุ้งกางเกงอย่างออกเรื่องนี่มันกันนี่ พี่นุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะพอแหลงเรื่องจริงกันเลย แล้วพี่นุ้ยรู้แล้วยังว่าผมเป็นใครเนี่ยเดี๋ยว แล้วมึงเป็นใครคิดดูดีชื่อทรงสุริยามาจากดินแดนนครไผ่สาลีชื่อนี้บางทีพี่อาจจะนึกไม่ถึงว่ามาอยู่ตรงนี้แต่นี่มันจริงแล้ว บุคคลนั้นแหละบุคคลที่ทุกคนไม่คาดคิด นึกดูสิใคร ช่วยนึกเตี้ยหน่อยอ๋อแม่เอ้ยน้องจ้องดุยยาพี่นุ้ยนึกออกคิดได้ใช่ไหมเอ้ยดอก ใจวันนี้ไงน้องเดี๋ยวมึกรีที่ก่อนนึกแล้ว น้องปีจ้าบุตรโตไม่มาจอกที่ จ้าพี่นุ้ยนึกออกบอกได้ใช่ไหมจ้าน้อง ไม่ต้องร้องให้พี่นุ้ยดีแล้วพี่นุ้ยนึกออกผมไม่ต้องบอกไม่ต้องเล่าจ้าน้อง ค่อยหน่อยกูร้องดีตายเลยก็ยังนึกไม่ออกเลยนี่ แม่มเดี๋ยวมันโดดกัน พี่นุ้ยก็ยังไม่รู้เหรอก็ไม่นะ นี่คือองค์ชายทรงสุริยาราชโอรสของเสด็จพ่อแสงสุริยันเสด็จแม่จันเทวีผมจากนครไผ่สาลี ผมพยายามทำตัวให้เหมือนกับพี่น้องในท้องถิ่นชนบท แล้วมาถึงเจอพี่เท่งกับพี่นุ้ยทั้งสองคนนี่ผมอยากให้พี่ทั้งสองเนี่ยนะมาร่วมเดินทางคือผมจะมาศึกษาปัญหาชีวิตพี่น้องในชนบท เป็นใครวะลูกเจ้าเมือง ลูกเจ้าเมืองอะนะฮาโต้ยแดกมันออกได้ไอ้เทง มึงอย่าเชื่อคนจะเต่ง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  กูตุกเลือดตุกเลยเรื่องปนี้ อันวันก่อนยังไม่จะกูไปใกล้เปล่าได้300ไปเจอใกล้บ้านไปแกงกัว รุ่นเนี้ย ใช้แว่นตาดำปึ๊ดเก้รถมอเตอร์ไซค์ต้องหลอกเครื่องจักรยานยนต์กูจำไม่ชัดปะ แล้วมันไม่เหมือนกันเลยนี่ยังอีเบลอ แล้วจอกล้อเครื่องมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์นี่มันไม่เหมือนกันเลยเอากันแล้วนั่น จอกล้อเครื่องอันฮอนด้า แต่จักรยานยนต์นะกาว่า มอเตอร์ไซค์ซูซูกิ เหมือนเปลือ ขับรถปาดหน้ากูเบรก สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีคุณล้านคุณลุงมีเจ๊ตังค์อยู่สัก500ไหมครับ <laughs> พอดีผมไปวิทย์บอกกุ้งลุงได้กำไร7 ล้านมีแต่ใบพันใบ500ไปเติมน้ำมันปั๊มลอยมีแต่เด็กไม่มีเจ้าเรือนผู้รักผู้ใหญ่ไม่มีใบตอน มึงกว่ามี300ลูกเอาได้ครับเอาได้ ช่องเหล่านี้ให้ลุงกับเดี๋ยวซื้อบุหรี่ไม่ต้องซื้อซอง500แล้ว ให้กูมันเลย300จะใกล้เปล่าไอเตอร์ไปเลยขอบคุณครับคุณลุงกว่าขอบคุณนะเนอะให้ใบอร่อยไม่เปียบ บิดรถปรึ้น โชคดีดิโชคดี กูไปตึ้งไก่บ้านจัง120ตัวจงทางใบ500ให้แม่กาไก่ไว้ เยอะของท่านไก่แต่ของปีว่าใบ500ซุปเปอร์แมนนะเว้ย โอ้น้ำงานแรกกูแล่แล้วแต่ไม่พึ่งใบ กูแล่แต่ปากซอยไม่กล้าให้ชุดซอยหวังตันเลย แล้วตกลงตกทอม ไอ้แม่กาหน้าไม่แตกกู ว่าหลวงตุ้งพิษหลวงหน้าว่าลูกมันใจให้มา นี่เกลือจิ้มเกลือ คือนั่นเอกชัยกับข้าววงดนตรีกับก้นมันแมงเมาเลยกูว่ากูตอมไม่รู้ ตอมเคยตอมโบ้แม่กาใกล้ก้องในงานคนแก่นี่ตามเกียงปองไม่ใหญ่เลยเห็นไรนี่ตา ถ้าเป็นมอกเป็นมั่วจำใจได้กูเคยเจอกับใบตั้ง ซอยกูเอิ้นเบกาดู ตอนนี้จึงกูซื้อเหล้าข้าวตอนหมึกมด แล้วต้องเงินไหนไปซื้อพี่นุ้ยมึงอย่าลักแต่กูไม่อยากกูว่าคนเดียวนี่กับมึง ฮอกมันรถไกวระน้องทีเดียวนั่นแหละ กูคนเดียวก็จับได้กูมาพลำแรงมันขันเรา แล้วพี่นุ้ยตังค์ที่ไหนไปซื้อตังค์ใบอร่อยนั่นแหละแต่ไม่หลอยเดียวจะก้องเล่าว่าไปจ่ายอื่นก่อนจะจันไม่ตังตอน ตกลงเหล้าข้าวกูหมึกมัดถึงกู เรือไม่มองไม่อ่านลอกเลยคนแก ก้าวไปในงานแกนั้นหนังกายตัวยายอายุ70เรื่อยแล้ว เกียงไม่มันชาวเจียงฟองก็ใกล้เลยยาย ใกล้ตัวหรือว่าเกียงก็ไม่มันมึงแหละ จ่ายได้จืดมาแต่อ่อนใกล้ตัวโบเด็กต้ม ปองจะได้นี่10 บาทนี่หรอก ตัวเองนี่กว่าเอาก้าปองดิ ถักไงฮะปองกูตรงใบ500ป่าจ้องเลยเกียงไม่มันใบไรก็เหลา ว่าใบ500ไอ้ อย่าได้ใกล้ใกล้ตีหรอก ไม่ตั้งต้นยังถ้าได้ก็ต้นมาจ้ะ ไม่กล้าไปหรอกว่าใจเลือให้ยายแล้วพวกวิทย์บอกคงได้ตั้ง10 ล้านพ่อ อนุได้6 ล้านกูกำไรขึ้นไปที่เลย มึงขาดทุนแล้วลูกหายขาดทุนไรผมไปปั้นเต็มเป้า กวาดทอนได้แค่ได้117 บาทได้หมดเอาหรือไม่เอา กันนั้นตัวก็เอาไปหมดแต่ลูกกูก็การใกล้เกี้ยงไม้มันเตะตัวไอ้มัดเดินยิ้วตัวได้ทางตอน117 บาทใบ500ซุปเปอร์แมนให้ใหญ่แกอันดีใจเดินยิ้มอ่านเราแต่ตีก็เมาแล้วอ่านแล้วเขาไปก็เดินเดียตาอ่อนแอนอ่อนแอนรับ กูไปยืนแลเอกใจกินตัวพรางตัวกับเหล้าก้าวปอบกันก็ตกลงกันไม่ได้ว่าค่อยเมาคอนปลัดพวบ ทำไมรับอยู่หน้าโรง8 โมงเช้าเจ้าตื่นเพื่อนมองอยู่นั้นนะทางตอน117 บาทไม่รู้ใครลวงเอาหมดตัวกับเพื่อนกินหมด ถึงมึงตื่นว่าเจ้ากลับบ้านมันไปกลัวเมียตามมึงเบียกับเผา ไปหน่อยแวะไปบ้านแม่ไปกินข้าวหันแม่นั่งรองอยู่ข้างตู้ ซอยกลัวเพื่อแม่ข้ายรองว่าเจ้า กายเปรตไรต้มตัวไปกายแล้วขึ้น รู้ตุกรู้เหยียดแม่นี่เอาไปซุปเปอร์แมนมาเจอปอน ไปโดนแม่ตัวเองครับ แล้วมึงจำไม่ได้ว่าเมาละ แกจำมึงไม่ได้ว่าเกี้ยงไม้มัน กูว่าคนแก่นี่กูเคยเห็นนี่แต่ไม่รู้แต่ไหนกูนึกไม่ออกเลย จัดเปรตนี่แม่ไม่ร้อนหรอกก็ไม่รู้โลกไก กูยังตังอยู่117 บาทกว่าตอนเม็ดมันยังเอาลงคอมไงหรอกตัวกระเตะไอ้เม็ด นูขาตัวเด็กก็ไม่ได้เจ้าไอ้มันตีหรอก เมาอะไรไอ้กูจัดแม่ไม่ร้อนนี่เนี่ยโลกอุบาทไม่รู้โลกไก่มันตายห้องเองเลย ว่าอย่าแจ้งแต่มันก็ไม่อยากได้จ่ายอีกบาทนึง เพื่อนลวงเอาแม็ดละมันกันนี่ นั่นแหละเขาเรียกว่ากรรมสนองกรรมพี่นุ้ย แต่ผมไม่ได้โกหกหลอกลวงอะไรพี่นุ้ยมึงไปได้ไปน้องไปโลกเจ้าเมืองก็ไปนะ ยายพี่นุ้ยบอกโอ้คือเรา เอานี่พี่นุ้ยไม่เชื่อเลยยี่อันนั้นไอ้นุ้ยนั่นนั่น มันเด็กกันเลยให้เลยโลกเจ้าเมืองให้จะมาเดินอยู่ปะเนี่ยเต่ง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  กิดแล่ตามาก็ตุยยาคู่ ถ้าพี่นุ้ยไม่เชื่อก็ดีแล้วพี่นุ้ยคนเราอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะผมขอเวลาแป๊บเดียวผมนำชุดขององค์ชายมาด้วยผมจะสวมใส่พี่นุ้ยดูเป็นขวัญตาวันนี้ใครกันแน่ กูจะได้ตายแบบนี้หน่อยยัง มึงปลำแต่หนุ่ยโต๊ะกล้องจริงเนี่ยได้ตายแหละนี่ดูดิพี่นุ้ยหาอันลา เฮ้ยวัดดีดอก วัดดีก็โตแล้วปีพูดไปปีไม่รู้วัดดีน้อง ติดกันมันขันนาบากันนี่ พี่นุ้ยหันมาดูดิดีแหล่อุบาท มึงไปแต่ไปคุยตบเลยพี่นุ้ยมึงอย่าพูดมึงติดตายโห้งเลยไม่ติดตีตบเลยพี่นุ้ยตบเลยไม่ต้องพูดตบเลยไอ้นุ้ยมึงญาติตีก็ตีกลับก็ตีไอ้ปอโบกูขึ้น70 องศาเจ็ดตีตบเลยญาติ ว่าแล้วมันจริงนี่ มันจริงนี่น้องบ่าวกูแล้วนี่ที่แหม่มนับผีนงเลย มาแล้วนี่ลุกขึ้นพี่นุ้ยไม่ต้องมาเช็ดรองเท้าให้ผมคนไหนพี่นุ้ยบอกไม่เชื่อ ผมรู้ตั้งนานว่าน้องเป็นลูกเจ้าเมืองเหรอครับ ไงเมื่อกี้บอกไม่เชื่อผมลอกไอ้เก่งโอ้ มึงไม่ไปไหนกับไปแตงเรารอบเมืองแล้วอ๋อแล้ว อย่าปันนั่นเลยนุ้ย เราไปด้วยกันนะพี่นุ้ยพี่เท่งนะเราไปด้วยกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ทั้งสองนี่มีความสามารถในชีวิตของชนบทผมยอมรับพี่เท่งนี่เก่งฟังเสียงสัตว์รู้ทุกชนิดไม่ต้องไปดูตัวกลางค่ำกลางคืนบอกได้ว่านั่นคือสัตว์อะไรที่มันส่งเสียงร้อง ฟังไม่ตู้กำตายแล้วน้องอยู่ชนบทไม่เคียง เดินมืดมืดก็ไม่รู้เสียงงูเสียงกบเสียงเกียดกำตายเท่านั้นแหละ โอ้ต้องฟังรู้แต่พี่นุ้ยนี่เก่งในด้านสมุนไพร ยอดผลอะไรพี่นุ้ยลูกเล็กๆหน่อยผมทานที่มันหวานดื่มน้ำก็ยังหวานติดลิ้นติดฟันเลยพราวนกคุ้มครับอะไรนะ พราวนกคุ้มพราวนกคุ้มครับคือแบบว่าสมัยนั้นนกคุ้มมันโปรกพราวมาแล้วลาว มาแล้วลาวลูกนี้มาแล้วลาว พี่ทั้งสองนี่เป็นที่ปรึกษาของผมเกี่ยวกับชีวิตชนบทอีก2 เดือนข้างหน้านี้ผมจะได้รับพระราชทานให้เป็นองค์ราชาในนครไผ่สาลีแล้ว เดี๋ยวพี่นุ้ยคนเป็นหัวหน้านั้น 30,000 นะครับ ลูกน้อง 20,000 ใครจะเป็นหัวหน้าและลูกน้องผมจะได้กราบทูลขอตำแหน่งจากเด็กพ่อไง โอ้ยนี่ไม่มีปัญหาเลยองค์ชายครับ เพราะว่า ผมอายุ46เลยครับ แต่นี่หนุ่ยมันเพิ่ง32เพราะฉะนั้นหัวหน้าก็คือผมครับเอา มึง32กู46แต่กี่วันเออรี่ลาวเลยไม่น้องไม่ทำไมไร ก็อายุมากกว่านี้เลยเพื่อนนี่ใจ เน่นครูบางอายุมากแต่ก้าวจ้อนไม่หนูยืนมืออุ้ยโดดก้าวอองจ้อนโดดปรึงนักเรียนลุกขึ้นมาไม่มีสักนาทีที่นั้นยืนเขียนด้านพออายุ5 ปีหนังบอกจดแล้ว พออายุ18 ปีอยู่ในห้องแล้วนี่หนูเอาหนังสือนี้ไปบอกให้เพื่อนจดด้วยนะ แล้วนั่งชื่อก็พิมพ์มาแล้วไอ้เด็กจดทำไรล่ะแล้วอ่านในหนังสือจะไม่ดีว่า คือไล่อ้นมันจำนานแล้วจำนานให้ครูกี่ครั้งกูตามครูจริงๆอะครูครับทำไมครูไม่ไปซ่อนนายหนูนุ้ยถามก็ดีแล้วนายหนูนุ้ยมานี้สิ คอยเรียกครูทำไมอะนุ้ยพ่อทำไมอะครูลองสืบดูที่ว่าใครที่ไหนก็ขายยารัดดวงโบงมั้ง เนี่ยนายนุ้ยครูเป็นครูอย่างเดียวไม่พอเป็นรัดดวงโบงด้วยเนี่ย มันชาติทรยศไม่เหมือนลูกศิษย์นะนายหนูนุ้ยเคยรัดดวงกว่าทรยศยังไงอะครูนายหนูนุ้ยสังเกตดูที่ปลาหมอหอยโขงก็ดีเครื่องในวัวปลาไหลเรากินให้มันหมดแต่มันยังมาแดกมงครูอีกเนี่ย ก็เอาอย่างนี้ที่ครูผมแนะนำให้ครูจะได้ล้างแค้นดีลูกว่าไงล้างแค้นครูเกลียดมันนะเนี่ยตอนครูตายนะครับครูอย่าใช้ลงนอนเด็ดขาดให้ใช้ลงนั่งและครูนั่งอย่านุ่งกางเกงนั่งชี้ขาให้รัดดวงโบงห้อยแล้วเผามันเสียก่อนครู ครูตีแต่เพี้ยนไม่ใจปักชอบกูแน่รัดดวงให้ครูอะไรว โกหกอีกจะไหมพี่นุ้ยออกเป็นนี่ <laughs> พี่นุ้ยนี่เก่งๆในเรื่องด้านโกหกนี่ทำไมชอบโกหกเกิดวันที่ออกอ๋อ เดือนออก แต่ตึงออกบ่งเจ้าเกิดโอ้ตึงแม่อยู่อีบอกตึงหม้อจำแย่อยู่ออกอีบอก มันเลือดเจืองเลยกันเองแต่ตอนกูเกิดน้ำออกยังเนียงอยู่ ออกเหล่าใหญ่ อ่ะ แล้วตกลงใครจะเป็นหัวหน้าล่ะเอาอย่างนี้ไหมล่ะตอนนี้อากาศมันยังร้อนสู้กันด้วยสติปัญญาสามารถเอาไหม เอาจีตอนนี้ไก่นะกวดที่ลุงหัวเจอให้เขาจะกันหน่อยเดียวอ่ะเร็ว เอายังไงดีถ้าปนันได้หน่อยถ้ามึงมาคิดพันนี้กับกูพบ เอายังไงดีอะพี่เท่ง ถามปัญหากัน ถามปัญหากัน ไอ้ไก่ตาม มึงตามกูตอบหรือมึงตาม เอาผลัดเปลี่ยนกันถามคนละครั้งคนละครั้งที่ผลัดกันเสิร์ฟโลกคนละเท คุณและผมผมและคุณระวังนะเหรียญทองกำลังจะอยู่กับเราอยู่แล้วคุณรู้หรือเปล่านี่ผมมีเหรียญทองอยู่ที่เท้าแล้วอะไรเขือกที่เพื่อนอ้าว พี่นุ้ยถามก่อนก็ได้ มึงฟังไอ้ดีนะเจ๋งนะปัญหากูคำตอบเดียวคำตอบทุกตายไม่มีตัวช่วย มันมีปัญญานะเจ๋งเป็นนิทานนะมึงจับเลยคุณรู้และองค์ใจเป็นกรรมการเอาถามเลยนุ้ยถามเลย มีสามีภรรยาอยู่คู่นึงแต่งงานกันชัดไหม แต่นี่พวกกับเมียว่าน้องเราอยู่กับพ่อกับแม่บ้านพ่อตาแม่ยายนี่มีปัญหาทำไรก็ลำบากพวกจึงตัดสินใจชวนเมียไปปลูกกระท่อมน้อยคอยรักอยู่ริมนาคืนนั้นพวกกับเมียกันนอนกันสองคนไม่มีใครมารบกวนอมปลาโผยคนตอกแจ๊กๆพวกกับกอดเมียมึงอย่าอุบาทนั่น ถ้าหนุ่ยพูดจาไม่สุภาพผมตัดที่แพ้เลย แล้วน้อยพวกกอดเมียคนตอกลำบากหรือ มันยาบตรงไหน มันยาบปลื้อนี่พวกกอดเมียแล้วคนตอกมันยาบปลื้อนี่แล้วกูว่าไปแล้วว่าเจียงโรนี่เครื่องจ้องดีแต่เครื่องรับอุบาทมาโทษกู ไอ้รวยนี่กูไม่ดันปูได้ดีมึงนึกไปแล